มาแล้วนะครับในช่วงที่หลายคนรอคอยนะครับกับปากม้ากูรูนะครับวันนี้เราจะมาไขดวงชะตาราศีอย่างไรในศาสตร์ไหนติดตามกันให้ดีนะครับแต่แอบกระซิบบอกว่าวันนี้มีทีเด็ดครับเดี๋ยวเราไปเจอกับเขาเลยดีกว่านะครับผู้ที่ได้ฉายาว่าขงเบ้งเมืองไทยกับซินแสหมิงอาจารย์พงศดายุนาคทองครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
ระฆังอยู่ไหนคะซินแส
เป้งฮาน
นาน นะโลโก้ของอาจารย์หมิงก็ต้องมีระฆังอะไรเลยทีเดียวอ่ะ
<laughs> ครับ ครับ
เรามาพูดถึงเรื่องโหงวเฮ้งกันก่อนดีกว่าโหงวเฮ้งนี่มันมีความสำคัญต่อคนมากเลยเหรอคะ
ครับ โอ้มันสำคัญมากสำคัญสุดๆเพราะว่ามันเป็นอมตะวิธีในการรู้จักคนเช่นเราเห็นหน้าคนคนนี้เราสามารถจะรู้ได้ว่า
ครับ
เขาจะรุ่งเมื่อไหร่
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้
มันเหมือนแผนที่ฮะ
โอ้ยอยาก
คือบนใบหน้าคนเนี่ยมันมีอยู่100
รู้เลย
จุดบนใบหน้าสมมติผมเห็นคนนี้อายุ25 ปีโอ้ย28 ปีรวยแน่เลยเพราะว่าตำแหน่ง28
จริง
ปีเขาสวยคืออย่างนี้ฮะบนใบหน้าคนเราเนี่ยมันจะมีจุดอายุอยู่เช่น28 ปีมันเดินตรงนี้ หว่างคิ้วเขาเรียกอิงตึง ตำแหน่งนี้ถ้าเกิดตำแหน่งนี้ใสสวย สมมุติตอนนี้อายุ25อีก3 ปี คุณ success สำเร็จแน่นอน
ถ้าเกิดเขาไปทำมาล่ะ
ต้องดูว่าคำถามนี้ดีมากคือคนจีนก็บอกคะห่ออยู่หม้อคือโงเห้งดีคือความ balance ยกตัวอย่างเช่นสมมติผู้หญิงคนหนึ่งโงเห้งดีมากจมูกสวยอยู่แล้ววันดีคืนดี ไปตัดปีกจมูก
อ่า
เหลือบางจ่อยเลย
อ้าว
ชีวิตพลิกผัวเผลอทิ้งหมดทีนี้เพราะว่าจมูกคือสามี
เอาเหรอ เอาเหรอคือสวยแต่ไม่มีผัว จบกัน
บางทีก็มีแต่แบบว่าชีวิตมันไปไม่ได้ไงฮะหรืออย่างบางคนสมมุติว่าวันดีคืนดีไปกรีดตา
ไม่ดี อ๋อเข้าใจ ฮะ
หรือกะว่าจะไปกรีดนิดเดียวพองามแต่นี่ไปกรีดมาเสร็จเหมือนกับแม่งตกใจ24 ชั่วโมงอะสมมุตินะฮะเสร็จปั๊บชีวิตคู่ก็พลิกเช่นกัน นี่คือการทำแล้วมันไม่ balance
ใครเป็นคนกำหนดนะถามหน่อยดิ
วิชานี้เกิดขึ้นมาประมาณ 2-3 พันปีแล้วโดยปรมาจารย์โมอีเหล่าโจ้คือเป็นวิชาที่อย่างสมัยก่อนเนี่ยเขาเลือกคนไปกรีธาทัพนะฮะสมัยสามก๊กเนี่ย
เขาต้องดูโหงวเฮ้ง
เขาดูแค่นี้เขารู้เลยคนนี้รบชนะไหม
เข้าใจ เข้าใจ อันนี้แสดงว่าเนี่ยมันเป็นการเขาเรียกว่า สถิติได้ใช่ไหม
ใช่สถิติเลยครับ
เพราะว่าลักษณะหน้าตาแบบเนี้ยมันก็จะต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
หูแบบว่าหนาๆอย่างเงี้ยมันก็จะต้องแบบว่าดูดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมอ๋อ
ถูกต้อง
แต่
เข้าใจ
มีอย่างหนึ่งผมอยากรู้มากเลย
ครับ
คนสมัยนี้เสพติดไอ้เรื่องศัลยกรรมแบบปกติแต่บางคนพยายามไปทำให้มันแบบยิ่งเล็กมากพยายามทำให้มันเล็กที่อันนี้มันเกี่ยวกับโหงวเฮ้งไหมฮะ
ครับ เกี่ยว คืออย่างช่วงที่อายุจาก50กว่าๆไปแล้วโงเห้งมาเดินช่วงนี้แล้วฮะ
ฮะ
ช่วงนี้ช่วงจากตรงนี้ลงมาเขาเรียกหยิ่งตรงคือตำแหน่งตรงเนี้ยตรงร่องนี้ลงมา
ล่องปาก
ถ้าหน้าตรงนี้มันตอบมากเกินไปหรือปากของเดิมก็ดีอยู่แล้วไปทำจนเล็กลงปากนี่คืออายุ60กว่าไปแล้วพอช่วงนั้นปุ๊บวาสนาตกเต็มเต็มแซ่เต็มเต็มเจเอียะกินยาแม่งทั้งปีทั้งชาติเลย
ไปตัด
อย่างนั้นปากดีๆมันควรจะเป็นแบบไหนอะ
อย่างนี้ก็สวยปากต้องมีเนื้อปากบนปากล่างต้องสวย
อันนี้ อันนี้ทำมานะ
ที่ก็ถือว่าสวย
เอาเหรอต้องบอกหมอก่อนนะเราเปิดเผยอ่ะไม่ได้แบบ
ก็ถือว่าสวยแต่มันมีเหมือนกันที่ของเดิมสวยอยู่แล้ว
อืม
อย่างนี้ก็สวยแต่ไปทำมาจนบางเลยปากบนปากล่างบางมากไปดูเถอะแก่ตัวตกทุกคน
อ๋อแสดงว่าปากบางไม่ดีใช่ไหม
ปากบางไม่ดี
มันต้องมีกินมีใช้คือต้องปากหนาๆใช่ไหม
แต่ก็หนาขนาดกำลังสวย
หนาเกินไปแบบ
อ่าไม่ใช่หนัก
ไม่ใช่กระดาษไปชนขอบครกเงี้ยไม่ได้
อันนี้ คือดู
นะครับ
อวบอิ่มอวบอิ่ม
นะ อวบอิ่ม
อย่างนั้นเนี่ยมันก็เข้ากันกับในส่วนของความงามอ่ะก็คือว่าคนแก่เนี่ยเราเลยเห็นแก่คือปากบางและ
ครับ
บางคนไปฉีดฟิลเลอร์ก็มี
ตก เออไม่คนแก่ปากบางและตก
ตกเลย
ใช่
ก็เข้ากับโหงวเฮ้งว่ามันก็ดูแบบว่าไม่ดีนะไม่สวยไม่ดูไม่
ครับ
ไม่สวยไม่งาม
ดีไม่สวยไม่งาม
แล้วปากที่ดีอย่างคือมันจะต้องเหมือนมันจะยกขึ้นนิดนึง
กระจับเงี้ยเหรอ
คือ ไม่ยิ้มไม่ยิ้มก็ดูยกขึ้น
อ๋อ
แต่ปากที่ตกวาสนาตกง่ายๆมากๆคือปากเป็นรูปเรือคว่ำเคยเห็นไหมครับบางคนไม่ยิ้มแต่ปากตกลงมา
โอ้เคยเห็นเคยเห็น
อันนั้นคือ ถ้าเกิดเป็นนิสัยคือทัศนคติมองโลกในแง่ร้ายตลอด
อ๋อเหรอ
ไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ได้คนนู้นก็ไม่ดีคนนี้ก็เลวแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องวาสนานะแก่ตัวไปกินยาทั้งปีทั้งชาติ
เหรอ โหงวเฮ้งอย่างเงี้ยมันดูต่างชาติได้ไหม
ได้หมดเลยครับ
ฝรั่งก็ดูได้เหรอ
ดูได้หมดเลย
อ๋อเหรอ
ดูได้หมดเลยอย่างตำแหน่งวังสมรสของผู้ชายอยู่ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งข้างๆตาเนี่ย
ฮะฮะฮะ
เขาเรียกเนี่ย
ตำแหน่งตีนกา
ตำแหน่งนี้เลย จะเป็นคนชาติไหนก็ใช้ตำแหน่งนี้ดู
อ๋อ
หรืออย่างคุณสุภาพสตรีใช่ไหมครับจมูกเนี่ยคือสามีเห็นผู้หญิงคนหนึ่งรู้หรือว่าคนนี้จะได้สามีดีไหมดูที่จมูกแต่ชาติไหนก็ใช้จมูกดู
อ๋อ
แล้วจมูกยังไงหลา
และจมูกที่ จมูกยังไงที่
<laughs>
ยคนรอ
มันดีอะฮะที่แบบว่าได้สามีดีอะ
นี่ ที่ดีคือปลายตีมึ้งคือปีกจมูกแลดูจะต้องมีเนื้อตรงนี้ปีกจมูกแลดูต้องมีเนื้อไม่ควรบางเกินไป
อ่า
โอ้ไปตัดทิ้งกันมา
อื
น่า
เลย
ม
กลัวมากแล้วที่น่ากลัวที่สุดคือบางคนเคยเห็นไหมครับแล้วจะมีเป็นฮัม
หำหำ
ขึ้นมาฮัมนี่น่ากลัวมากนะ
หำ ไม่ดีใช่ไหม
ใช่
เขาถึงไปเหลาออกไง
ใช่ที่นี่คือที่มาที่เป็นเหลาออกแต่ทางโงเฮงอธิบายว่าถ้ามีฮัมเกิดขึ้น9ใน10คนชีวิตคู่ไปไม่รอดผัวเผลอทิ้งหมด
เหรอแล้วผู้ชายล่ะ
ถ้าตำแหน่งนี้เป็นฮัม ผู้ชายก็คืออายุ 44-45 ปีชีวิตสะดุดเช่น30 กว่าทำมาหากินรุ่งมาเรื่อยๆพอ 44 45
เอาไปลงทุนอะไรแล้วพังหมด
ลงทุนผิดแป๊กเจ๊งหมดตัว
อื
นี่คือตำแหน่งโงเฮงมันเดินตำแหน่งที่เสียหาย
ม อืมแล้วจมูกงุ้มงุ้มมา
จมูกงุ้มๆเขาเรียกจมูกจงอยนกแก้วเหมือนจมูกเหยี่ยวอันนี้คบยากมาก
อ่าอ่า อ๋อเหรอ
คนจีนเขาเรียกสามปุกสิวคือร้าย3ประการไอ้จมูกอันนี้คือ1ใน3ประการนั้น
อ๋อเหรอ
โอ้ตายละ
อย่างที่1คือจมูกที่เมื่อกี้ถามคือปลายจงอยนกแก้วเนี่ย
ฮะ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 
2เจียมแอร์ไฮคือคางหลุบเข้า
อ่าไม่มีคาง
ไม่มีคางคางหลุบเข้า
คือหลุบเข้าไป ไม่ดียังไง
ใช่ครับคือพวกนี้คือคบยาก
จมูกงุ้มคางหุบ
คือ
เหมือนตัวโกงในหนังฝรั่งอ่ะชอบ
ก็คือคบยาก
ถูก
character เนี้ย
ใช่ไหมครับเนี่ย
เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออีเขียบายคือคิ้วเป็นคิ้วกังฉินคิ้วมันย้อนกลับ
ก็คือ มันตีขึ้นไป
ใช่สมมติเรา ดูซีรีส์หนังอันนึงหนังจีนเราเห็นคนนี้คิ้วออกมาปุ๊บเรารู้เลยว่าคนนี้ตัวโกง
ฮ่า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  อ
อ๋
ขนาดเขา
ื
อ
ไม่ได้บอกแล้วว่าคนนี้ตัวโกงนะเราเห็นคิ้วเรารู้เลยใช่ไหมฮะ
ม อ่าใช่ประมาณนั้นนะเอาอย่างนี้เข้าใจ
เหมือนกันเลย นะครับ
แล้วหน้าผากล่ะ
โอ้โหสำคัญมาก
ถ้ามันเปิดขนาดของซินแสนี่รวยไหม
อันนี้ผมก็ของผมนี่ก็พอๆกับรันเวย์สุวรรณภูมินะฮะ
อย่าพูดว่ารวยนี่เดี๋ยวถอนทิ้งกันหมดเลยเนี่ย
นี่ผู้ชายหน้าผากกว้างดีแล้ว
อ๋อ
ผู้ชายหน้าผากกว้างนี่คำว่าหน้าผากกว้างนี่คือเอายังไงเอา4 นิ้วเราทาบลงไปครับ
4 นิ้ว
และยังเหลือหรือว่าไง
ทาบลงไป ก็ถ้าเกิดได้4 นิ้วก็พอดีกำลังดีคือดี นะฮะ
ไม่น่าจะถึง
ต้อง
นะครับไม่แต่อันนี้สัดส่วนหน้าถือว่า balance แล้ว
อ่า
อ๋อ
ต้องดูที่สัดส่วนหน้าด้วย
อ๋อมันต้องดูสัดส่วนด้วย
ใช่แต่ถ้าเป็นผู้หญิงคือผู้ชาย4 นิ้วดีแต่ถ้าเป็นผู้หญิงดันทะลึ่งกว้างกว่า4 นิ้ว
อุ้ยอ้าว
ชีวิตนี้
ไม่ดี
อยู่เป็นผีตานีไปเถอะเงยหา
ฮะ
สามียากมาก
จริงเหรอ
ยากมาก
อย่างนี้ถ้าเอาลงมาแล้วนี่หาได้แล้วใช่ไหม
ก็เร็วกว่ากำหนด
เดี๋ยวแม่ไปดึงมาชิดเลย
สินแสนี่
นะครับ
<laughs> มันดึงมาชิดคิ้วมันจะบ้าเหรอ
นะฮะนี่นะฮะต้องเอา4 นิ้วเราวัดลงไปนะครับหน้าผากกว้างคือออกด้านข้างถ้าสูงคือข้างบน
อ๋อ อืม อืม
แต่ผู้ชายหน้าผากกว้างสูง ดี
เหรอ
ครับ
ขอทานมีหน้าผากกว้างไหม
ขอทาน บางคนก็มีแต่อันนี้มันกว้างขนาดที่เรียกว่าแปะยิงคือแม่งออกไปทางแนวติงตองแล้วคือมันกว้างไปขนาดมันเยอะไปอ่ะ
อ๋อมันไม่
อ่าโอเค
มันไม่ balance
สมดุล
อ่าเข้าใจ อย่างเงี้ยหน้าผากแล้วคิ้วแล้วตาล่ะตาอะไรที่มันไม่ดีเอางี้ดีกว่า
<laughs> โอเค ถ้าเราดูโหงวเฮ้งตาเนี่ยเราเปรียบตาเหมือนอัญมณีนะครับขอจะเล็กจะใหญ่ไม่เป็นไรขอให้วาวให้เชงให้ใส
เข้าใจ
คือสมมติบางคนสมมติเดินมาโอ้โหทำไมโหงวเฮ้งอาเซียอย่างนี้วะแต่ไปดูตามันบ่อมักบ่อซิงเลยไปดูจริงๆตังไม่ค่อยมีหรอก
อืม
เอาจริงแล้วเคยเห็นมีคนเคยบอกผมมาว่าแบบตาดีไม่ดีบางคนแบบรู้เลยนะว่าอายุสั้น
อ๋อ
ถูกแล้วตาเนี่ยในหลักโหงวเฮ้งจากโบราณคือจากปรมาจารย์ตักหมอเนี่ยให้ตาสำคัญถึง 60% สมมุติว่าเราเห็นใครคนใดคนหนึ่งเขามีวิกฤตในชีวิตคือกำลังเจ๊งกำลังแป้งทุกอย่างแต่ถ้าตาเขายังใสนะครับ
ฮะ
เขายังกลับมาได้
อ๋อ
สำคัญไหม
เออแต่ก็จริงนะคนเราตามันสดใสมันก็ดูดีอยู่แล้วอะนะเป็นธรรมดา
ใช่ใช่
แล้วบางคนที่ตาตกตาอะไรอันเนี้ยผมมีเพื่อนประสบการณ์ตรงเลยเขาอยากรู้แล้วเขาต้องแก้ยังไงคือศัลยกรรมช่วยได้
โอ้
ตาตกก็ไม่ดีเหรอ
ไม่ดีคือตาตกเนี่ยนะครับมันทำให้หน้ามันดูเศร้าไปโดยปริยายเลย
อ่าถูกอันนี้ถูก
ใช่เนี่ยเพื่อนสนิทเลยแล้วพยายามแก้เดี๋ยวนี้ฉีดโบท็อกซ์ทุก 2 เดือน
นะฮะ แล้วไปดูนะครับชีวิตอีก็ดราม่าจริงๆมีแต่เรื่องจุกจิกเรื่อง
เหรอ
ใช่ใช่แต่บ้านมีตังค์นะแต่ล่าสุดเพิ่งโดนโกง
อย่างเงี้ย นั่นแหละหรือไม่ก็คือด้านความรักเรื่องอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่เขาต้องการนี่
อ่าเหรอ ก็คงประมาณ
อ่ะแล้วเขาจะแก้ยังไง
ก็ไป Endotine สิยกขึ้น
ไปยกตาขึ้นนิดเดียวเอง
อ๋อต้องไปยกเลยนะ
เออ ฉีดโบท็อกก็เท่านั้นนะ
อาจจะไป
Endotine ดีกว่ายกเลย
facelift ขึ้นมาทำให้มันหางตามันยกขึ้นเขาเรียกตาเป็นหางหงส์
เออ
อันนั้นดีมาก
เออ
และคุณสุภาพสตรีที่ตาเป็นหางหงส์นะครับส่วนใหญ่จะได้สามีดีแทบทุกคน
อ๋อ
อ้ายยะ
เอาแล้วเดี๋ยวผมไปบอก
สินแสเขียนได้ไหม
ในกรณีที่ยังไม่ได้ไปทำ
อ่า
อ่า
เขียนก่อนก็ได้วะ
จริงเหรอ
ให้มันดูขึ้นมาสักนิดนึง
อ๋อ
จะปล่อยให้มันตกมันดูแบบตามันตกอยู่ไม่ควรอืย่างยิ่ง
อ ม เอออ่ะ
นะครับ
โครงหน้าล่ะหญิงชายอ่ะ
โอ้โหอันนี้สุดยอด ผู้ชายนะครับหน้าที่ดีที่สุดคือหน้าสี่เหลี่ยม
เอาเหรอ
ดีที่สุดของผู้ชาย
จะหล่อไหมวะ
เดี๋ยวนี้ไม่เหลือแล้วล่ะฮะ
แต่สี่เหลี่ย มจะต้องมีเนื้อนะ ถ้าเกิดสี่เหลี่ยมแล้วไม่มีเนื้อก็ ไปก่ออิฐโบกปูนอยู่วารินชำราบนู่นเลย
เอาเหรอ
คือมันนั่นคือกรรมกรชั้นล่างเลยนะ
อ๋อ
เอาเหรอ
ถ้าสี่เหลี่ยมไม่มีเนื้อ
โอเค
สี่เหลี่ยมจะต้องมีเนื้อคือนั่นคือระดับมหาเศรษฐีระดับผู้บริหารคือระดับแบบ ถ้าเป็นนายทหารตำรวจก็ระดับนายพล
อย่างนี้เท่าที่เราเห็นคนที่เป็นเศรษฐีนี่ก็รูปหน้าลักษณะแบบนี้เยอะ
อ่ะเห็นไหมสี่เหลี่ยมทั้งนั้นเลย
พวกเจ้าสัวต่าง
โอ้โหนั่นแหละครับ
โอ้โหพูดขนลุกเลยอ่ะ
ใช่แต่ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงแล้วดันไปสี่เหลี่ยมอันนี้คือพลิกเลยนะครับ
เอาเหรอไม่ดี
โขเมียลำบากเลย
เหรอ
ผู้หญิงต้องเป็นรูปไข่อย่างเงี้ย
แบบชีช้ำไม่เรื่องคู่ถูกผู้หญิงถ้ารูปไข่ดีมาก
เอาเหรอ
อันนี้ผมไม่มีความรู้ผมเอาจากที่ผมมองว่าอย่างเงี้ยสวย
นะครับหน้ารูปไข่ของผู้หญิงคือดีมากหรือหน้ารูปไข่หรือหน้าทรงกลมหน้าอีหมิ่งคือดีมากแต่ผู้ชายถ้าดีคือหน้าสี่เหลี่ยมมีเนื้อแล้วก็หน้าทรงกลม แต่ถ้าเป็นรูปหน้าทรงยาวที่เขาเรียกหน้าหยกหน้าหล่อ
แบบณเดชน์เงี้ยหน้ายาว
เออ
หน้ายาวอันนั้นคือมันมีความ
ตลอดเชียว
balance ของหน้าอยู่
อ๋อ
ถ้าเกิดหน้ายาวต้องมีความ balance ของช่วงหน้าอยู่
อ่าโอเคก็เหมือนกับเวลาเราวาดรูปหรือว่าทำโครงการปั้นน่ะคือหมายถึงว่าจะให้หน้ายาวหน้าสั้นหรือว่าหน้ากลมไงเนี่ยแต่ถ้าสมมุติว่ามันมีความ
ครับ ครับ
balance ส่วนของมัน3ส่วนเนี่ยนะสัดส่วนได้นะมันก็ดูดีใช่ป่ะอาจารย์
สัดส่วน ใช่แล้วครับใช่แล้วใช่แล้ว
อ๋อเข้าใจละประมาณนี้เลยทีเดียวเชียวอันนี้ฉันเข้าใจตอนนี้เนี่ยมันเกิดมีแบบว่าไฟฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้ามันมีปัญหาไหม
ใช่ ครับครับครับ โอ้โหมีหมดเลยเอาอย่างนี้เอาแค่ไฝตำแหน่งเดียวที่ปลายจมูกนะครับคนจีนเขาถือว่าไฝตรงนี้เป็นไฝเจาะเซฟหรือไฝถูกขโมยสามี
จริงเหรอ อ้าวสวย
โอ้
คือพูดให้มันยาวเนี่ยคือถูกขโมยสามีแปลง่ายๆคือผัวทิ้งก็ได้
เหรอ
โถ
<laughs> มันขึ้น
จมูกเนี่ยผู้หญิงไม่ได้เลยนะเกี่ยวกับสามีเลยนะ
ไม่ได้เลยเนี่ยตรงนี้ไม่ได้เลย
ก็ไม่สวยด้วยเนาะ
ไฝที่ขึ้นบริเวณนี้ไม่ได้เลยหรือไฝที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมันจะไปขึ้นตำแหน่งนี้
ก็ไม่ดี
เขาเรียกโสคือตำแหน่งสันจมูกตำแหน่งนี้ก็ห้ามมีไฝขึ้นมาชัดๆไม่ดี
โอ้ยอย่างนั้นอีกเรื่องหนึ่งผมอยากรู้หลายคนต้องอยากรู้เรื่องไฝแดงเขาบอกมีเยอะๆดีใช่ไหมบนหน้า
ครับ ไฝแดงดี
อ่า
ขึ้นตำแหน่งไหนดีตำแหน่งนั้นเลย
จริงเหรอ
จริงถ้าไฝแดงขึ้นตำแหน่งตรงปากนี้
เดี๋ยว
น่าใช่ผมมีแถวเนี้ย
พูดกินเป็นเรื่องเป็นราว
ใต้ราวนมอ่ะ
ใต้ราวนม ดี
จริงเหรอ
ใช่แต่ก็จะมักเรื่องทางเพศสูง
ของเพื่อนข้างบ้าน
อ๋อครับครับ
เอ ออีสมศรีอีสมศรี
อ๋ออันนี้ดูตอบเหมือนกับ
นี่ก็ถามมา
เลี่ยงๆไปนิดๆนะครับ
เออ ไฟตรงเนี้ย
อันนี้ใช่ไหมฮะไฝอันนี้คือไฝที่เด่นที่สุดในวงพี่น้อง
ให้ดูจริงเหรอ
มันอยู่ใกล้คิ้วคิ้วคือพี่น้อง
อืม
เห็นปะ
ไฝที่อยู่ตรงนี้กับไฝที่อยู่ในคิ้วคือไ
แม้วันนี้ทำผมม้ามานะทุกทีเปิด
ฝที่เราโดดเด่นกว่าใครในตระกูล
อ๋อเฮ้ยอันนี้ชัวร์
จริงชัวร์
ถ้าจะอยู่บนคิ้วหรืออยู่ในคิ้วนะเราจะเด่นกว่าพี่น้องทั้งหมด
มันเคยอยู่ในคิ้วแล้วอยู่ๆตอนนี้อยู่เหนือคิ้วไม่มีปัญหาใช่ปะ
มันย้ายไปได้เองเลยเหรอครับ
ดิฉันกันคิ้วออก
อ๋อผมว่าแล้ว
ไม่ผิดใช่ไหม
ดีไม่ผิดไม่ผิด แต่ว่าถ้าขึ้นไปอีกนิดนึงกลับไม่ดีนะ
เอาเหรอ
มันต้องอยู่ได้แค่นี้
อยู่แค่นี้นะ
อย่าให้มันย้ายเด็ดขาด
ซินแสเคยมีไฝแถวนี้
<laughs> ครับ ตรงไหนฮะ
แถวเนี้ย
ตำแหน่งตรงนี้ใช่ไหมเขาเรียกฐานสมรส
แถวเนี้ย
ความรักกระชีฉ่ำซี่เลย
อ้าววัวออกแล้วอ่ะ
โชคดีแล้วงั้น
ยังไม่เห็นมีผัวเลย
นั่นแหละ
ชิหายเลย
งั้นต้องไปเติมไฟแดง
ตรงไหน
เอาสีเมจิกไหมฮะ <laughs> นะฮะ
วันนี้อยากไปถึงฮวงจุ้ยเนาะแต่มันไม่ทันอ่ะไว้คราวหน้ามาอีกได้ป่ะ
ไม่ทันจริงๆ
ยินดีครับยินดีครับ
เนาะเพราะว่าแบบว่ามันก็ดูแบบว่าคือของแบบนี้เนี่ยนะเรารู้เอาไว้เนี่ยนะใช่ว่าเลยทีเดียว
จริงค่ะ
แล้วมันทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราเนี่ย รอบรู้ขึ้นมามากกับการที่ว่าเราจะคบหาสมาคมกับใครหรือทำมาหากินหรือว่าเรียกว่าทำงานหรือว่า
ครับ
จะรับใครเข้ามาเพื่อที่จะมาอยู่ในชีวิตของเราเรียวเพียงแค่มองให้เป็นพื้นฐานแรกๆเนี่ยนะมันก็สามารถที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยนะตัดสินใจอะไรบางอย่างได้
ใช่ในชีวิต ครับผม
ว่าสมควรหรือไม่สมควรจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่คุยกับซินแสมาแล้วเนี่ยนะเราจะเห็นอย่างชัดเจนว่าความสมดุลเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะ
ใช่ครับ
บนใบหน้าคนสวยหรือคนไม่สวยคนหล่อหรือว่าคนไม่หล่อแต่จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับความสมดุลมากกว่าบางทีเนี่ยนะพอรูปหน้าอาจจะแบบว่า ไม่ได้แบบว่าสวยเรียวงามแต่ว่ามันมีสัดส่วนที่ใช้ได้สมดุลกันดี
มองแล้วก็สบายตา
มันก็จะทำให้เราดูดีได้งั้นบอกว่าจะพูดอย่างนี้ได้ไหมว่ารูปเป็นทรัพย์
ถูกต้องครับและสุดท้ายคือผู้หญิงสมมุติว่าโหงวเฮ้งดีทุกอย่างนะ มาตัดสินกันที่หลังมือเลยใครหลังมือสวยโอ้โหรับไปเต็มๆผู้ชายก็มีส่วนหลังมือต้องสวยห้ามหยาบ
แล้วผู้ชายไม่เกี่ยว
อันนี้ก็ทำมาแล้วเหมือนกันนะนิดหน่อย
อันนี้หลังมือละเอียดมาก
จริงเหรอ
ใช่ครับแต่บางคนคืออายุอันนี้ก็ละเอียดหลังมือสมมติบางคนอายุยังไม่มากนะฮะแต่ถ้าหลังมือโฉ่หรือหยาบนะโอ้โหทัวบัวเหนื่อยเหนื่อยเลย
ไม่ได้ใช่ไหม ก็คือเหมือนทำงานหนักอะเนาะ
ใช่
มันก็คือมันก็อิงกับความเป็นจริงอะนะ
หลังมือเลย
สัจธรรมหมดทุกอย่างเลยนะจะบอกให้นะนี่ชัดเจนมากๆเลยทีเดียวอยากไปเจอสินแสหมิงไปทางไหนได้บ้างอะ
ใช่ครับใช่ครับ สำนักงานอยู่ที่ลาดพร้าวเป็น
ฮะ
เกี่ยวเรื่องให้คำปรึกษาแบบบ้านฮวงจุ้ยแล้วก็มีแขกมาพบกันอยู่ตลอด
วันนี้ขอบพระคุณมากๆวันหลังมาอีกนะ
ครับ ครับขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ นะฮะสินแสหมิงของเราวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับเสื้อผ้าจาก Royal Ivy Rigetta และ Christify ครับวันนี้หมดเวลาแล้วเรา3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ